ตอนมัธยมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนครับมันเป็นจุดเปลี่ยนนิสัยของผมจากที่ไม่ตั้งใจเรียนและแต่ว่ามีความรู้เนี่ยมันจะกลับกลายเป็นตรงข้ามกัน <laughs> มันจะหมุนเหตุการณ์มันจะกลับตาลปัตรมีความรู้แต่ไม่ตั้งใจเรียนน่ะ กลายเป็นตั้งใจเรียนแต่ไม่มีความรู้ <laughs> ผมเปลี่ยนนะครับตอนนั้นผมถึงผมจะได้ห้อง3เนี่ยแต่ว่าตอนมัธยมนะครับมันไม่มีระบบแบบที่มีตอนประถมครับผมเลยต้องเปลี่ยนตัวเองมาตั้งใจเรียนขึ้นมันดีกว่าตอนประถมมากชีวิตผมเหมือนอัปเดตนะครับเหมือนผมแบบนี่คือถ้าเกิดว่าเราตั้งใจเรียนตอนประถมเราจะมีชีวิตแบบนี้เหรอเนี่ยหนึ่งครับเพื่อนคบเยอะมากตอนมัธยมต้นนี่ผมแบบโอ้นี่แหละความรู้สึกตอนเวลามีเพื่อนมันดีอย่างนี้เองมันมีคนคอยเตือนว่ามีงานอะไรบ้างมีคนคอยช่วยเหลือนี่มันดีสุดๆไปเลย2ครับ2เกรดสวยมากตอนประถมผมจำได้ว่าผมได้เอ้ยไม่ใช่ประถมตอนมัธยมต้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมได้ประมาณ 3.8 3.9 มาเลยมั้งครับน่าจะประมาณนั้นมัธยมต้นเปิดเทอมวันแรกครับเปิดเทอมวันแรกผมเรียนวิชาทำสวนครับมันเป็นวิชาทำสวนเป็นวิชาทำไร่ซึ่งต้องไปในตึกตึกหนึ่งที่ผมจำชื่อไม่ได้ละแต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเด็กใหม่เนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาจะบอกว่าเด็กใหม่ทุกคนนะครับเวลาเดินนะให้เดินเป็นแถวเวลาต้องไปในตึกไกลๆนะถ้าเป็นคาบแรกที่ต้องไปตึกไกลๆเนี่ยให้เดินเป็นแถวเพราะว่ามันโรงเรียนมันค่อนข้างใหญ่และอาจจะหลงกันได้ผมก็บอกโอ้ยมันก็ใหญ่ก็จริงแหละแต่มันก็มีแค่นี้อาคารมันก็มีแค่นี้จะไปหลงได้ยังไงเรียบร้อยครับหลงครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย วันแรกหลงเลยวันแรกหลงเลยผม กว่าผมจะหาไอ้อาคารเกษตรนั่นได้นะใช้เวลาถามทางป้าแม่ครัวป้าคนเก็บขยะลุงคนเก็บขยะเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงครับผมไปคลาสเรียนเลทครึ่งชั่วโมงอาจารย์เรียกมาคุยหน้าห้องครับตอนผมไปถึงเพื่อนนั่งมองตาแป๊วแบบเปิดเทอมวันแรก first impression ทุกคนในห้องรู้หมดว่าผมเป็นคนแบบไม่ ว่าผมเป็นคนมาสายมาสายตั้งแต่วันแรกแตกแถวตั้งแต่วันแรกแล้วมาสายตั้งแต่วันแรก ผมจริงๆตอนนั้นผมจำได้ด้วยว่าแตกแถวเพราะอะไรผมจำได้ว่าผมหิวน้ำแล้วผมก็เลยไปกินน้ำแล้วพอกลับมาเพื่อนหายหมดแล้วแต่อย่างน้อยเนี่ย หลังจากนั้นมาเนี่ยพอผมก็เริ่มมีกลุ่มเพื่อนของตัวเองแล้วก็เริ่มคุยกับคนอื่นไปเรื่อยเราก็เริ่มมีเพื่อนกับเขาบ้างเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยการมีเพื่อนเนี่ยมันดีมากๆเลยล่ะได้มีกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มเพื่อนของตัวเองเนี่ยโอ้มันรู้สึกแบบ โอ้มีแต่คนอยากคุยด้วยดีจริงๆดีมากหลังจากนั้นผมก็ตั้งใจเรียนมาตลอดครับตั้งใจเรียนมาตลอดมาจนถึงม.2 ม.2 มีเรื่องอะไรบ้างนึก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  มีอ๋อใช่มีงานกีฬาสีใช่มีงานกีฬาสีโรงเรียน ผมได้เอ้ยอันนั้นไม่ใช่ม.2 นะม.3นี่นะแต่ไม่เป็นไรม.2ไม่ค่อยมีอะไรครับส่วนใหญ่จะเป็นการปรับตัวเข้ากับวิชาใหม่แล้วก็เป็นเรื่องชมรมเล่าไปที่ม.3เลยดีกว่าม.3มีหลายเรื่องเกิดขึ้น ม.3 มีหลายอย่างม.3 เนี่ยจะเป็นการที่ ผมได้แข่งกีฬาสีครับผมแข่งทุกคนเดาได้ไหมครับอยากให้เดาว่าผมแข่งกีฬาอะไรผมว่าทั้งที่ดูอยู่8คนเนี่ยเดาไม่ถูกหรอกเดาไม่ถูกแล้วผมแข่งกีฬาอะไรต่อให้จะลองเดากันแค่ไหนก็เดาไม่ถูกหรอกครับเพราะกีฬานี้มันค่อนข้างที่จะคนเล่นน้อยมันไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่หมากรุก โรงเรียนผมมีแข่งแต่หมากรุกไทยครับมัธยมผมเลยไม่ได้แข่งเปตองอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมแข่ง2กีฬาครับคุณเซียเดาถูกว่ามันเป็นเปตองหนึ่งในนั้นคือเปตองอีกกีฬาหนึ่งเนี่ยผมว่าเดาไม่ถูกจริงๆผมว่าเดากันไม่ถูกว่ายน้ำไม่ใช่ครับมีแต่ว่าผมไม่ได้ไปแข่ง กีฬาที่ผมลงนะครับอีกกีฬาหนึ่งคือกีฬาพุ่งแหลนครับหรือขว้างแหลนบางคนในแชทอาจจะไม่รู้จักว่าพุ่งแหลนหรือขว้างแหลนเนี่ยมันเป็นยังไงนี่ครับนี่คือกีฬาพุ่งแหลนครับก็คือเราเนี่ยเขาเรียกว่าแหลนครับซึ่งเป้าหมายเนี่ยคือเราจับมันในท่านี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็พุ่งมันออกไปให้ไกลที่สุด แล้วใครที่เป็นคนที่ปาได้ไกลที่สุดเนี่ย ก็คือจะเป็นผู้ชนะเล่นแค่นั้นครับโรงเรียนมัธยมผมมีสนามมวยโอ้กีฬาโรงเรียนมัธยมผมบอกให้ว่างานกีฬาโรงเรียนผมเนี่ยมันเป็นงานกีฬาที่ค่อนข้างใหญ่มากผมรู้สึกว่าแหมเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเพราะเราได้หยุดด้วย ได้หยุดเรียนตั้ง3วันคุ้มค่ามากมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะครับผมลงกีฬานี้ครับแล้วรู้ไหมครับว่ากีฬานี้มีคนแข่งทั้งหมด3คน แค่3คน มีแค่ผมแล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นอีก1คนแล้วก็รุ่นน้องอีก1คนผมมาเนี่ยด้วยความหวังที่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เราได้เหรียญเงินละ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องไม่ใช่อย่างน้อยๆเนี่ยต้องได้เหรียญทองแดงแล้วตัดมานะครับก็คือตอนวันแข่งกีฬาจริงมันจะมีสนามอยู่ครับมันเป็นสนามหญ้าตรงกลางครับซึ่งตรงสนามหญ้าเนี่ยคือตรงที่แข่งพุ่งแหลนแล้วก็รอบๆสนามหญ้าเนี่ยจะเป็นลู่วิ่งจะเป็นสนามวิ่ง ก็คือเขาจะมีแข่งวิ่งแล้วมันแข่งพร้อมกันครับ ประเด็นเนี่ยคือไอ้เพื่อนร่วมรุ่นที่ลงพุ่งแหลนกับผมเนี่ย มันไปแข่งวิ่งมันติดแข่งวิ่ง แล้วก็รุ่นน้องเนี่ยก็ไม่มาเพราะว่าติดแข่งอย่างอื่นเหมือนกันอ้าวทีนี้ก็ยิ้มอ้าวเหรียญทองก็เป็นของเราสินะ ทีนี้ก็ได้เหรียญทองฟรีสินะการันตีเหรียญทองนี่ว่าผมแบบ ต้องมาแล้วเนี่ยคือ moment ของผมผมสามารถที่จะเอาไปอวดทุกคนได้ว่าผมแข่งกีฬาได้เหรียญทองเพื่อนๆของผมทุกคนของผมต้องภูมิใจเพื่อนซีของผมต้องภูมิใจจนผมก็อาจารย์ที่เขาคุมที่เป็นกรรมการของคนแข่งพุ่งแหลนนะเขาก็เห็นผมคนเดียวเขาบอกเอ้าเริ่มปาเลยปาได้3ครั้งเอาครั้งที่ไกลที่สุดผมก็ไม่ได้อะไรมากผมก็ปาครั้งที่1เล่นๆครั้งที่2เล่นๆครั้งที่3เล่นๆชิวๆโอ้เหรียญทองฟรีใช่ไหมเหรียญทองฟรีจนไอ้เพื่อนร่วมรุ่นของผมเนี่ยที่มันแข่งวิ่งเนี่ยอีก5นาทีนะมันก็แข่งวิ่งแล้วมันดันวิ่งมาจากลู่วิ่งครับก่อนแข่งวิ่งนะไม่ถึง5นาทีอ่ะก็แข่งวิ่งแล้วมันวิ่งออกมาจากลู่วิ่งมันไม่ใช่สนามพุ่งแหลนอาจารย์ครับผมมาแข่งพุ่งแหลนครับยังทันอยู่ไหมครับ มาช้าเนี่ยมาช้าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตัดสิทธิ์ผมขอปาครั้งเดียวพอครับผมขอปาครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอมันหยิบแหลนมันปาฟึบ โคตรไกล ผมต้องเล่ารายละเอียดก่อนนะครับผมลืมบอกไปว่าเพื่อนร่วมรุ่นคนนี้ของผมเนี่ยมันเป็นสายกีฬาครับ มันมีกล้าม <laughs> มันมีซิกแพคแล้วหนึ่ง มันเป็นนักวิ่งตัวโรงเรียนแล้วหนึ่งแล้วสองมันตอนมันจับแหลนเนี่ยคือกล้ามแขนเป็นมัดๆนะครับผมแบบโอ้เรียบร้อย ผมแบบโอ้ไม่นะเหรียญทอง เหรียญทอง แล้วประเด็นคือมันก็ไม่ได้ทำตามกฎด้วยนะมันมาสวัสดีครับผมขอปาแหลนนะครับปึ๊บครั้งเดียวแล้วมันไม่รออาจารย์พูดอะไรต่ออาจารย์จะด่ามันวิ่งไปรอที่สนามวิ่งแล้วเตรียมวิ่งต่อแล้วเขาก็ให้มันวิ่งต่อแล้วมันก็ได้วิ่งต่อแล้วมันก็ได้เหรียญทองมันก็ได้ double เหรียญทองอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอนี่ <laughs> ก็เข้าใจแหละว่าจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วผมได้เหรียญเงินเนี่ยนะจริงๆแล้วผมก็ควรที่จะภูมิใจแล้วแต่ว่ามันเหรียญทองมันอยู่แค่เอื้อมเองอะ <laughs> มันเกือบจะได้แล้วอะคือมันไม่ได้มาก่อนวิ่งด้วยนะครับมันมาตอนที่มันลงลู่วิ่งไปแล้ว มันจะวิ่งแล้วล่ะเขาให้นักกีฬาลู่วิ่งเนี่ยไปเตรียมตัวจะวิ่งแล้วมันเป็นวิ่ง มันต้องรอแล้วมันคือวิ่งผลัดนะครับผมจำไม่ผิดแล้วก็ตอนรับรางวัลเนี่ยเขาก็ให้นักกีฬาแต่ละรางวัลไปรับรางวัล ผมก็ ยืนแท่นที่2แล้วผมก็มองแท่นที่1แล้วแบบ จริงๆแล้วตรงนั้นน่ะควรจะเป็นที่ของเราในกีฬานี้เนี่ยเราควรจะเป็นผู้ที่รับเหรียญทองเพียงผู้เดียวอิจฉามากผมแบบริษยามันมาก มันทำผิดกฎมันมามันแค่เดินมามันหยิบแหนมันปาแล้วมันก็ไปมันไม่ทำตามกติกามันไม่ทำตามกติกาที่ต้องปา3รอบและอาจารย์ก็ต้องจำใจให้มันเพราะว่ามันปาได้ไกลกว่าผมตอนนั้นผมยังไม่รู้จักมันด้วยนะตอนนั้นผมยังไม่สนิทกับมันผมเพิ่งมาสนิทกับมันตอนม.ปลายเพราะว่ามันเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแล้วก็ทีนี้คุยกันบ่อยผมก็เลยมาสนิทกับมันตอนม.ปลายแล้วผมไม่ตอนแรกผมไม่รู้ด้วยว่าเป็นมันที่มาแย่งเหรียญทองผมไปผมมารู้ตอนอยู่ม.ปลายแบบผ่านมาได้เกือบเดือนแล้วแล้วผมก็เฮ้ยตอนม.ต้นเองแข่งกีฬาสีอะไรนะอ๋อแข่งมีแข่งพุ่งเลยแล้วก็แข่งวิ่งอ๋อ มันคือเองสินะ แกสินะที่แย่งเหรียญทองของฉันไป มันก็บอกอ้าว ก็มันเป็นสูตรอะ ก็คนมันรีบอะก็คนมันรีบ ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นเพื่อน